นันทวันรัชพุ่ง นันทวันรัชพุ่ง อ่าสระอารอทหารสระไม่เอกมามา
ปกติรู้จักกับคนตายใช่ไหมครับ
ก็รู้จักอยู่ก็เหมือนกับเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวกินอะไรอยู่นะ เขาเป็นคนพื้นที่เขาจะไปตลาดแม่ค้าตลาดก็รู้จักเยอะ
แล้วเขาอยู่นี่นานหรือยังครับ
นานแล้ว
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ได้ยินเสียง เขาร้อง
ใช่มีคนไปบอกไง
ไปบอกว่าไงอะครับ
มีคนไปบอกว่าไปเขาบอกว่าไปดูหน่อยไอ้นันมันร้องอยู่ในบ้าน
อ่า
โอยโอยโอยไม่รู้มันเป็นอะไร มีคนเก็บขยะไปบอกอะนะ แล้วก็มามาชวนกันมาก็พอดีมาไม่เจอใคร มาเรียกก็มาเจอผู้ชายคนนั้นยืนอยู่ว่าถามว่าเจอมาเห็นไหมเขาบอกว่าไม่เห็น
แต่วันนี้ผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว
เออวันนี้ไม่มีแล้ว
ปกติตรงนี้มีคนเร่ร่อนมานอนเยอะไหมครับ
ตรงเนี้ยมันเคยเล่าให้ฟังว่ามีพม่ามีอะไรมากินเหล้าบางคนก็จะมาเรียกนอนกับมัน
อืม
นึกออกไหมเขาสติไม่ดี แต่เขาชอบเรื่องอย่างนั้นน่ะ
อืม
เขามีอะไรกับใครเขาก็จะไปเล่าให้คนนั้นคนนี้ฟังไปทั่ว น้ำก็ไม่อาบ
ก็เลย
จะเตือนกันเรื่องอาบน้ำเรื่องอะไรเตือนกันประจำแต่เขาก็ไม่เชื่อ
แล้วนี่น่าจะโดนกระทำใช่ไหมครับ
ฮะ
น่าจะถูกกระทำ
คิดว่าเนาะ แล้วอยู่ดีๆนอนแก้ผ้าแล้วไปนอนตายอยู่ใต้นั้นน่ะ มันผิดปกติอ่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเขาหนีอะไรไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเราไม่รู้อีกอ่ะ เพราะตัวเขาก็ไม่ค่อยดีมันเป็นเบาหวานตัดสองเที่ยว สองเที่ยวตีถ้าสามนิ้วน่าจะได้ ครั้งหลังเนี่ยสองนิ้วเลยมั้ง